สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับ ไป เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม เพิ่นผู้ใบได้ออกงานแต่เช้าครับผมมื้อนี้ หน้างานของเพิ่นผู้ใบมื้อนี้ รู้สึกว่าสิมาดันที่ครับ สิมาเสริมคันครับผมนี่ สิมาเสริมคัน คุณพ่อเพิ่นสิปลูกครับผม ปลูกประเภทว่า บักฮุ่งแหน่ บักสีดาแหน่ครับผมนี่ คุณพ่อเพิ่นสิปลูก คุณพ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดไว้อยู่สองคูครับนี่ สองคันใหญ่ๆ เด้อนะครับผมนี่ เดี๋ยวสิให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นลงหางก่อน แล้วก็สิดันดินขึ้นมาครับผมนี่ ดันดินขึ้นมา อัดขึ้นมาเลยเป็นสองคูครับผมนี่ สองคูใหญ่ๆ เลย ความยาวก็อยู่ประมาณจัก ได้อยู่ดอก 25 เมตรครับผมนี่ ได้อยู่ประมาณ 25 เมตรครับผม หน้างานอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ก็น่าสิบ่มีไงนะมื้อนี้ เบิ่งล่ะ ขี้ดินนี่ค่อนข้างสิเปียกอยู่ครับ แต่ว่าให้หล่มคือสิบ่หล่มดอก ให้หล่มคือสิบ่หล่ม คือสิดันม่วนนี่ดอกครับมื้อนี้ ดันง่ายอยู่เพราะว่าดินเพิ่นก็บ่ถือกับว่าหล่มครับ กำลังซุ่มๆ กำลังพอดีส่ำนี้ครับ นี่ล่ะ ระยะลากดินของเพิ่นผู้ใบก็บ่ไกลปานใดครับผม พุ้นล่ะ สิดันเข้ามุมเลยครับผม ยาวเลย ยาวเลย ประมาณ 25 เมตรครับผม ความกว้างก็อยู่ประมาณจักเกือบ 2 เมตรนี่แหละครับ ประมาณเมตร 50 เอ้ย มาอันดับแรกอาจารย์ใบเฮาก็ได้ลงหางทันทีเลยแหละครับ ลงหางเลย ไถก่อนครับผม มันจั่งสิดันง่าย เพราะว่ามันหญ้าหลาย หญ้าหลายครับผม เพิ่นได้เฮ็ดนาบ่เนาะ ปีบางหั้น เอ้ย สิเบิ่งแล้วคือสิบ่ได้เฮ็ดเด้นี่ หญ้าหลาย หญ้ามันหลายครับผม โอ้ เพิ่นผู้ใบตั้งหางเลย เฮ็ดคักเลย เฮ็ดคักเลยเด้อ ใจเย็นเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบลงหางแล้วเรียบร้อยก่อน จั่งค่อยดันเทื่อเดียวเลยครับผม ดันเทื่อเดียวเลย ดันยาวเลยครับผมนี่ กวดเลย ยาวๆ เลย บัดนี้ก็สิได้อัดขึ้นมาเรื่อยๆ อัด อัด เพราะว่ามัน คุณพ่อเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสองคู่ครับผม สองคันใหญ่ๆ เลย โอ้ น้ำหมอกแห้งครับพี่น้อง ดูสิล่ะ หญ้ายังเปียกๆ อยู่ครับผม มือ นั่นละ ได้การเลยครับ บาดนี้สิกวดไปเลยได้บาดนี้ ดันเลยบ่เฮา โอ้ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเคลียร์เรียบร้อยก่อนครับผม มันจั่งสิดันง่ายแล้ววะ แล้วค่อยสิดันไปเทื่อเดียวเลย โอเคเลย ดันยาวเลยเด้อบัดนี้เด้อ อัด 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 อัดไปเลย คิดว่าน่าสิใช้เวลาอยู่บ่โดนครับผม ใช้เวลาบ่โดนหรอกผมว่า เพราะว่างานของรถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ก็ต้องน่าสิกินหมูอยู่ดอกมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่มีไม้ครับผม โคนก็บ่มี ไม้ก็บ่มีครับ สิดันดินขึ้นไปอย่างเดียวครับผม ดันดินอัดขึ้นไปอย่างเดียว ความกว้างก็อยู่ประมาณเมตร 50 ไปแล้วครับผม ประมาณเมตร 50 เพราะคุณพ่อเพิ่นสิได้ปลูกบักสีดาแหน่ บักหุ่งแหน่ครับผม เอาละนี่ ดันเลยครับผมนี่ อัด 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 อัดขึ้นไปเลย มา เดี๋ยวเราไปเบิ่งจานบ่ายก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ